ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเสริมอีกนิดนึงนะครับสำหรับพารามิเตอร์ที่เราตั้งค่ากันบ่อยๆนะครับผม อย่างที่เรารู้กันเนี่ยว่าไอ้ตรง Creality Slicer เนี่ยเราสามารถที่จะปรับแต่งส่วนนี้นะครับ ก็คือเรื่องของความละเอียดในการพิมพ์นะครับผมโครงสร้างด้านในหรือว่าความแข็งแรงนะครับ support นะครับว่าจะเอาไม่เอานะครับ รวมถึงพวกการเพิ่มจุดยึดติดนะครับ หรือว่า adhesion นะครับผม ทีนี้มันจะมีบางอันนะครับผมที่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ซึ่งมันจะเกี่ยวเรื่องของความแข็งแรงนะนะครับ มันก็จะมีอะไรบ้างนะครับ มันก็จะมีเรื่องของผนังนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือตัวรูปแบบของตัว infill หรือว่าโครงสร้างด้านในนะครับอ่ะแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมสไลด์ให้ดูก่อนนะครับ ว่าเราเปลี่ยนอะไรได้บ้างนะครับ พอผมสไลด์เสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวเราดูที่ preview mode นะนะครับเดี๋ยวผมจะทำการดูพื้นที่หรือว่าทางเดินหัวพิมพ์นะครับอ่ะทีนี้เราสังเกตนิดนึงนะครับ ตรงนี้คือ infill นะอ่ะไอ้ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมตรงนี้สังเกตนิดนึงครับ มันจะมีในส่วนของผนังด้วย ถ้าเราดูเนี่ย อันนี้คือสองเส้นติดกัน อันนี้คือสองผนังนะครับสองผนัง ทีเนี้ยบางคนเนี่ยอยากให้แบบเออชิ้นงานแข็งแรงขึ้นนะครับ โดยการเพิ่มความหนาของผนังเนี่ย เราสามารถทำได้นะครับวิธีการทำนะครับก็คือหนึ่งเนี่ยเราไปคำว่า custom นะครับ กดทีหนึ่งปุ๊บนะครับ มันจะเข้าโหมด advanced นะครับ หรือว่าโหมด expert หรือว่าโหมดผู้เชี่ยวชาญนะครับ ทีเนี้ยผมแนะนำนิดนึงว่าศัพท์ของ ทรี ดี Print นะครับ หรือว่าของโปรแกรม Slicer เนี่ยนะครับ ถ้าเรารู้นะครับว่ามันเรียกว่าอะไรเนี่ย เราสามารถที่จะ search คำนั้นได้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้เขาเรียกว่า shell นะครับ shell ผนังเนี่ยเรียก shell นะ บางโปรแกรม Slicer เรียก perimeter นะครับ หรือว่าขอบนะครับผม ทีนี้เราก็ลองดูครับว่าในส่วนของ shell อ่าเราอาจจะพิมพ์คำว่า shell เลยก็ได้นะครับ shell นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับว่าเออเราต้องการแก้ในส่วนของผนังเนอะเรากด shell ครับอ่าเราก็กดเลื่อนลงดูนะครับ ตรงนี้มันก็จะมีบอกนะครับว่าเราสามารถเกี่ยวกับ shell มีอะไรบ้างนะครับอ่าทีนี้ผนังมันก็จะคือ outer wall นะครับกับ inner wall เนอะเออทีนี้เราดูอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับอ่าถ้าเราถ้าเราดูกันง่ายๆนะครับอ่ะก็คือในส่วนของ shell ตรงนี้ก็ได้นะครับ shell อยู่นี่นะครับ เราสามารถเลื่อนดูได้นะครับ ตรงนี้คือ wall thickness นะครับ ก็คือความหนาของผนังนะ ทีเนี้ยถ้าสังเกตดูมันจะมีเอ่อคล้ายๆกับ indent นะครับ ที่เป็นย่อย่อหน้าลงไปนะครับ หรือว่าเอ่อ wall line count เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วมันคือค่าเดียวกันนะครับ มันคือตัวเดียวกันนั่นแหละ แต่มันสามารถที่จะเลือกได้ว่าเฮ้ยเราอยากจะใส่เป็นความหนาที่มีหน่วยเป็นมิลนะครับ หรือจะใส่เป็นจำนวนรอบเลยก็ได้นะครับ มันจะมีเขาเรียกว่า ค่าที่เหมือนกันนะครับ มันแค่แปรผันไปตามตามรูหัวฉีดนะนะครับ อย่างเช่นผมต้องการความหนาของผนัง สิบ ผนังนะครับ ผมจะใส่ตรงนี้ สิบ นะครับอ่าแล้วผมกด slice นะครับพอผมกด slice ปุ๊บเนี่ยผนังนะครับ มันจะมีจำนวน สิบ นะครับ ก็คือ สิบ ผนังถ้าเรานับกันเข้าไปนะครับอ่ะทีนี้บางคนบอกเฮ้ยเราอยากระบุเป็นหน่วยมิลเลยก็ได้นะครับอ่ะทีนี้หน่วยมิลเนี่ยอาจจะใส่สักเอ่อ หนึ่งจุดสอง นี้นะครับ หนึ่งจุดสอง ทีนี้ หนึ่งจุดสอง เนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ผนังนะครับอ่ะลองสไลด์ดูครับ มีทั้งหมด สาม ผนังนะครับ สาม ผนัง ทีนี้ไอ้ความหนาของผนังเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรนะครับ มันขึ้นอยู่กับตัวขนาดรูหัวฉีดนะ คือเครื่องเนี่ยมันมาพร้อมกับรูหัวฉีดที่มีขนาด ศูนย์จุดสี่ นะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากได้ความหนานะครับ หนึ่งจุดสอง มิลเนี่ยมันก็เอา ศูนย์จุดสี่ ไปหาร หนึ่งจุดสอง มันเลยได้เป็นจำนวนผนังขึ้นมานะครับ มันก็คือ สาม เห็นไหมถ้าผมเปลี่ยนตรงนี้ผมอยากได้ สี่ ผนัง ก็คือจะต้องเอา ศูนย์จุดสี่ นะครับ คูณกับ สี่ นะครับ มันก็จะได้ หนึ่งจุดหก ป่ะอ่ะใช่ครับ หนึ่งจุดหก จะสังเกตว่าตัวเลขตรงนี้ก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับ ก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับ มันจะได้ทั้งหมด สี่ ผนังนะครับอ่า สี่ ผนังนะครับ อันเนี้ยมันเหมาะกับพวกโมเดลที่เราต้องการไปขันอ่าสกรูเข้าไปนะครับ หรือว่าขันน็อตเข้าไปนะครับ เพื่อเพิ่มเนื้อให้มันเนี่ยมีเนื้อที่มากขึ้นนะครับ บางคนต้องการให้มันมีเกลียวเนอะเราก็สามารถใช้ตรงเนี้ยปรับแต่งได้นะครับ ชิ้นงานก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับ นอกจากในเรื่องของผนังแล้วเนี่ยเราสามารถปรับอะไรได้อีกนะครับอ่าจริงๆมันปรับได้เยอะมากเลยนะ แต่ผมแค่พูดในเรื่องของส่วนที่เราปรับกันบ่อยๆนะครับอ่าถ้าอยากรู้มากกว่านี้ดูวิดีโอที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งเป็นของโปรแกรม Cura นะ ก็คืออย่างที่บอกครับ Creality Slicer กับ Cura มันคือตัวเดียวกันนะครับ มันคือตัวเดียวกัน ก็ลองย้อนไปดูวิดีโอได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ในตัวคอมเมนต์ด้านล่างแล้วกันนะครับ ในในตัวแถบเอ่อ detail ของตัววิดีโอนะครับ ทีนี้อีกอันนึงนะครับที่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ก็จะมีในเรื่องของ infill นะครับ infill infill ก็คือโครงสร้างด้านในนะครับอ่าเดี๋ยวผมสไลด์ทีนึงก่อนเอาผมลืมบอกไป ถ้าต้องการกลับค่าเดิมนะครับ มันจะมีเครื่องหมาย return เมื่อกี้นี้เรากดทีนึงปุ๊บนะครับ มันจะกลับเป็นค่ามาตรฐานนะครับ หรือว่ากลับเป็นค่าเดิมของโปรแกรมนะครับอ่าทีนี้ผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างด้านในเนะตรงนี้เขาเรียก infill นะแล้วก็หาคำว่า infill ครับอ่ะก็จะเลื่อนไปดูนะครับอ่ะ infill นะครับ infill density เนี่ยมันก็คือไอตัวเปอร์เซ็นต์นั่นแหละที่ผมบอกความหนาแน่นเท่าไหร่นะครับอ่ะตรงนี้เห็นไหมครับมันมีย่อหน้าอีกแล้วนะครับแปลว่าสองตัวนี้มันคือตัวเดียวกันนะครับ มันคือตัวเดียวกัน ถ้าเปลี่ยนค่าใดค่าหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเองอัตโนมัตินะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เราจะเลือกกันก็คือ pattern นะก็คือรูปแบบของ infill นะครับรูปแบบของ infill ตัวนี้นะครับก็คือมันอยู่ในรูปแบบของ cubic นะครับ cubic ผมสามารถเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้นะครับ ตรงนี้นะครับมันมีผลต่อเรื่องความแข็งแรงแล้วก็ความเร็วในการปริ้นด้วยนะ คือถ้าจะเอา แข็งแรงสุดตอนนี้ที่ผมคิดว่าน่าจะแข็งแรงสุดแล้วก็คือไกลอยนะครับ ไกลอยเนี่ยจะเป็น infill ลักษณะที่ว่ามันจะไม่มีมุม มันจะเป็นโค้งนะครับ พอมันเป็นโค้งเนี่ยมันจะทำให้แข็งแรงนะครับ รับรับแรงได้เยอะนะครับอ่าอันนี้คือไกลอยนะเออบางทีมันหนาแน่นไปมันก็เลยดูเยอะไปหน่อยนึงอ่าเดี๋ยวให้ดูหน้าตาไกลอยนะครับ มันก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ มันจะไม่มีมุมไม่มีเหลี่ยมนะครับอ่าแต่ตัวนี้จะพิมพ์ช้านิดนึงนะ เพราะมันจะมีช่วงแบบอัตราเร่งแล้วก็ลดเร่งแล้วก็ลดนะครับผมอ่าทีนี้ตัว infill เนี่ยก็มีให้เลือกหลายแบบนะครับ มีให้เลือกหลายแบบ ก็ลองไปดูครับ ก็คืออาจจะแบบเฮ้ยใครไม่อยากรู้หน้าตาหรือว่าอะไรยังไงเนี่ย ก็เอ่อเข้าไปดู support ผมก็ได้ที่เกี่ยวกับโปรแกรม Cura เนอะผมก็มีเอ่อแจกแจงไว้ว่าแบบว่าเออแบบไหนเป็นแบบไหนบ้างนะครับอ่าหรือจะทำเองก็ได้ครับเอากดสักตัวหนึ่งก็ได้กดสักตัวหนึ่งแล้วก็ลอง slice ดูครับ พอ slice เสร็จเนี่ยเราก็จะเห็นในตัวโครงสร้างว่ามันเป็นยังไงเนอะอันนี้น่าจะเป็น Octet เออผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับ ไม่เคยใช้อ่ะนะครับ ในส่วนของตัว infill ก็จะมีประมาณนี้นะครับอ๋อผมลืมบอกไปนะครับ มันจะมีเอ่ออีกอันหนึ่งที่เราที่เราไม่ได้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 คุยกันตอนแรกนะครับ ก็คืออ่ะถ้าผมกลับไปหน้า basic นะกลับไปหน้า recommend จะมี gradual infill นะครับ ลองติ๊กดูครับอ่าแล้วกดสไลด์คำว่า gradual infill เนี่ยอารมณ์มันเหมือนโปรแกรมมันจะคิด infill ให้เองนะครับ ว่าตรงไหนควรจะมีมากมีน้อยนะเห็นไหมถ้าเราสังเกตดูนะครับ infill pattern เนี่ยถ้าผมกด gradual infill นะครับมันจะมันจะมองว่าตรงไหนจะต้องมี infill มากนะครับ มันก็จะใส่ตรงนั้นให้ infill เยอะๆนะครับ สังเกตนิดนึงนะครับทำไมตรงนี้มันถึงเยอะกว่าตรงนี้นะครับอ่าทำไมนะครับ เพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวมันจะมีพื้นมารับมันนะครับ ถ้าตรงนี้มันน้อยเส้นพลาสติกเนี่ยเวลาปริ้นเนี่ยมันอาจจะย้อยลงไปข้างล่างได้นะครับ มันเลยทำตรงนี้ให้มันเยอะขึ้นนะครับ เพื่อที่จะเป็นพื้นรองรับให้กับชั้นที่กำลังจะพิมพ์ต่อมานะครับอ่ามันจะเป็นพื้นเรียบๆแบบนี้อ่านะครับ มันก็เลยเยอะขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้ข้อดีของตัว Gradual Infill นะครับ ก็คือมันเอ่อประหยัดพลาสติกนะครับ แล้วก็ปริ้นได้ไวนะครับปริ้นได้ไว มันเหมาะกับพวกงานที่เป็นรูปทรงเอ่อเป็นรูปทรงกล่องนะครับ เป็นรูปเป็นงานพวก solid อะไรพวกนี้นะครับ อยากดูต้นแบบอะไรพวกนี้มากกว่านะครับ มันก็สามารถทำได้ ก็คือพอเรากด Gradual Infill นะครับ พวกนี้มันจะตั้งไม่ได้เลยนะครับ ตัว percentage ของ infill มันตั้งไม่ได้ มันจัดการให้เองนะครับอ่าในส่วนของตัว setting ที่เราตั้งค่าบ่อยๆนะครับ ก็จะมีตรงนี้แหละครับ ก็คือความละเอียดนะ infill นะครับ support ไม่ support นะครับ แล้วก็ adhesion แล้วก็อีก สอง ตัวที่ผมสอนไปก็คือจะมีเรื่องของผนังนะครับ ความหนาของผนัง แล้วก็ตัว pattern ของตัว infill นะครับ ว่าเออเราสามารถเปลี่ยนแปลง pattern ได้นะครับ ก็ในส่วนของ Creality Slicer ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมก็สามารถที่จะเอาไปปริ้นงานได้แล้วนะครับผมอ่ะถ้าใครมีคำถามนะครับเอ่อสงสัยก็ทิ้งมาในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ถ้าอยากจะ ให้ทางร้านรีบตอบก็ลองกดลิงก์นะครับใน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  detail ของวิดีโอนะครับ มันจะมีลิงก์ของร้านอยู่นะครับ ก็สามารถ add ไลน์ได้แล้วก็ลองสอบถามกันมาดูนะครับ ถ้าใครติดปัญหาเรื่องการใช้โปรแกรมนะครับผม